สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วล่าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ครับ เมื่อช่วงสายของวันที่ 2 มิถุนายน 2565 นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาการ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดโดยรอบโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาการ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นการปลุกจิตสำนึกคนไทยให้รู้รักสามัคคี มีจิตสำนึก สาธารณะ และสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทาน โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมุ่งหวังให้พระสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ รวมถึงถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 รวมถึงเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ครับ ท่านผู้ชมครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องด้วยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ต้องการรับสมัคร พนักงานครูจ้างสอนดังนี้ เอกภาษาไทยและเอกสังคมศึกษา ท่านที่มีคุณสมบัติตรงตามคุณวุฒิและสนใจสามารถติดต่อสอบถามยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเอง ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันและเวลาราชการ ก่อนจากการในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิก กรรมการ ผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ